สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับผมวันนี้นะครับก็จะมารีวิวรถนั่นเองนะเพื่อนๆก็คือ Corvette C8 หรือ D10 นั่นเองนะเพื่อนที่ ยังวางขายอยู่นะครับผมคันนี้ไม่ได้เป็นรถแรนะครับไม่ได้เอาออกนะนั่นเองนะเพื่อนๆและคันนี้ก็เป็นคันที่ผมแต่งไว้เรียบร้อยแล้วนะครับก็เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเราลองออกไปซิ่งกันนะเพื่อนๆแต่ว่าเดี๋ยวผมจะลองเดิมๆให้ดูนะครับเดี๋ยวจะมีการลองเดิมๆให้ดูด้วยนั่นเองนะครับโอเคออกมาแล้วนะครับอันนี้ก็เป็นแบบที่แต่งแล้วนะครับผมแต่งพวกเครื่องอะไรสุดแล้วนะครับแต่ว่าล้อเนี่ยผมใช้ล้อเดิมนะครับล้อเดิมเนี่ยเป็นเอกลักษณ์ของตัวรถนะครับไม่สามารถ แต่งได้นะครับผมถ้าเพื่อนๆเปลี่ยนล้อก็คือไปเลยนะครับล้อก็คือไปเลยนะครับ ผมก็เลยไม่อยากแต่งนะเพื่อนแล้วก็แต่งหน้ายางไม่ได้นะครับแล้วก็คือด้วยเอกลักษณ์ของล้อเดิมนะครับแต่ว่าข้อดีของมันคือแต่งสีล้อเดิมได้นะครับไม่จำเป็นต้องทำบั๊กนะครับสำหรับCorvette C8 นะครับ ที่ผมอาจจะเรียกติด C8 นิดนึงนะครับเพราะรูปทรงมันเหมือนจริงมากนะครับผมรถค่อนข้างสวยนะครับผมชอบมากเลยนะครับ วันนี้ผมจะพามาที่ร้านพี่เหม่งนะครับเพราะว่าในสัปดาห์นี้นะครับ D10 นะครับหรือ Corvette C8 นะครับมีขายที่ร้านพี่เหม่งด้วยนั่นเองนะเพื่อนแล้วก็มีการลดราคาด้วยนั่นเองนะครับ ก็จะพามาลองดูนะครับรถเดิมๆอันนี้คือรถเดิมๆนะครับของพี่เหม่งนะครับเห็นไหมครับล้อครับเป็นเอกลักษณ์นะครับคืออันนี้ใส่ลายแต่งมันแล้วด้วยนะครับเพื่อนๆแต่ของผมไม่ได้ใส่นะครับเดิมๆเดี๋ยวผมจะพาไปลองกันหน่อยนะครับเผื่อบางคนใครที่อยากได้ก็ขอพี่หมิงลองได้นะครับผมกดตัว E นะข้างๆรถนะครับแล้วก็กด test drive นะครับเพื่อไปการขึ้นรถไปเลยนะครับผม โอเค นี่ครับผมพี่เหม่งเขาก็จะให้เรายืมรถฟรีๆแล้วนะครับในเวลา5 นาทีนั่นเองนะเพื่อนนี่ครับผม อันนี้ก็จะเป็นสภาพเดิมๆนะครับเห็นว่าสังเกตนะครับเดี๋ยวผมจะเอามาเทียบกับรถเดิมๆของผมด้วยรถของผมที่แต่งมาแล้วนะครับของผมนะครับกด suspension นะครับจนตันนะครับคือโหลดเตี้ยโอ้โหจอดที่คนพิการด้วยนะ <laughs> จอดที่คนพิการด้วยนะครับนี่เห็นไหมครับอันนี้คือสภาพเดิมๆอันนี้ผมลงรถไม่ได้นะครับผมลงรถให้ดูไม่ได้เพราะว่ามันเป็นรถที่ test นะครับสังเกตด้วยได้เลยนะครับอันนั้นผมไม่ได้ทำบั๊กนะครับไม่ได้ไปยิงให้มันโหลดขึ้นมานะครับเห็นไหมครับมันต่ำมากนะครับแต่ตรงเนี้ยมันยังไม่ติดซุ้มแต่อันนั้นเราติดซุ้มเลยนะครับสังเกตดูว่าเพื่อนๆดูนะของคันสีแดงนะครับกับคันสีขาวนะครับตรงนี้เนี่ยมันจะพอดีพอดีนะครับแต่คันนั้นติดซุ้มเลยนะครับอันนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆชอบข้างหน้านะครับลิ้นหน้านะครับผมแต่งมาแล้วนะครับสำหรับคันสีแดงเห็นไหมครับลิ้นจะยาวๆอันนี้คือจะไม่มีลิ้นหน้าเห็นไหมเพื่อนๆเห็นไหมครับ ประมาณนี้นะล้อนะครับเหมือนกันนะครับเบรกเหมือนกันนะครับข้างหลังนะครับคันนั้นแต่งมานิดหน่อยนะครับแล้วก็สปอยเลอร์นะครับแต่งให้เป็นแบบคาร์บอนนะครับแล้วก็ข้างบนนะครับสามารถเปิดหลังคาได้เปิดประทุนเปิดเปิดเหมือน roadster ได้นะครับ ก็ค่อนข้างสวยนะครับ part ข้างนะครับแต่งมาแล้วนะครับตรงนี้ก็จะ part ข้างเล็กๆนะครับแต่อันนู้นคือเห็นไหมฮะ part ข้างจะใหญ่มากนะครับสำหรับ แล้วก็ข้างในนะครับผมแล้วก็แต่งสีมาแล้วนะครับ ประมาณนี้นะครับผมนี่โดยรวมๆประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมจะพาไปลองเดิมๆกันก่อนนั่นเองนะเพื่อน เดิมๆนะครับ ตอนออกตัวค่อนข้างช้านะครับ บอกก่อนเลยนะครับ C8 ออกตัวค่อนข้างช้า แต่ว่าการขับขี่ตอนเดิมๆนะครับ ขับขี่ได้ดีกว่าที่คิดนะครับ ผมบอกก่อนนะครับ ขับขี่ได้ดีกว่าที่คิด รถออกแนวทรงหนักนิดนึงนะครับ หนักนิดนึงนะ ถ้าเรายังไม่แต่งนะ ออกทรงหนักนิดนึง ความรู้สึกนี่บอกเลยนะครับ แล้วก็การขับขี่อะไรถือว่าถ้าในเมืองถือว่าโอ้โหค่อนข้างแรงเลยนะครับ ถือว่ารถระดับนี้นะ แรงเลยนะครับ แต่ถ้า เป็นนอกเมืองแล้วกันนะครับ ด้วยความเร็ว top speed นะ ผมบอกเลยก็ค่อนข้างแรงนะ แต่มองว่าถ้าไปอยู่ในสนามจริง น่าจะสู้หลาย ๆ คันไม่ได้ ผมมองอย่างนี้แล้วกันนะครับ เพราะว่าการควบคุมอะไรนะครับ ตอนเดิมๆเนี่ย มันเหมือนจะควบคุมดีนะ เราเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาหน่อย แต่เวลาเราเลี้ยวแรงๆ คือสะบัดเลยนะครับ แค่เลี้ยวแรงๆแบบกลางๆอะเพื่อนๆ แบบไม่ได้เลี้ยวแรงๆมากอะไรเงี้ย คือรถสะบัดเดี๋ยวนั้นเลยนะครับ ดูนะฮะ อันนี้คือเดิมๆนะครับ รถนี่เลี้ยวถ้าไม่ไปแบบหลังคา พวงมาลัยเนี่ยแข็งมากนะครับ มันจะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ นี่ นะครับ รถไม่ค่อยเสียอาการนะครับ แต่ว่าเวลาเลี้ยวแรงๆ คือไปเลยนะครับ รถนี่หมุนเลยเดี๋ยวนั้นเลยนะครับ ยิ่งแต่งมายิ่งโลต่ำแบบผมนี่ขี่แข่งเนี่ยแทบไม่ไหวนะครับ ถ้าไม่ใช่ free mode นะ ถ้าไม่ใช่ free mode นะครับ โอเค คันนี้โดยรวมๆนะครับ ความสวยงามนะครับ ทุกอย่างนะครับ ผมให้นะครับ ไปที่9เต็ม10นะครับ เพราะทำมาได้เหมือนมากนะครับ แล้วสวยนะครับ ถึงจะข้างในจะย้อมแมวแต่ผมรับได้นะ ผมว่าผมโอเคนะครับ ไม่ได้ติดอะไร เดี๋ยวเอารถไปคืนพี่เหม่งกันหน่อยนะครับ ให้เขาไว้ขายคนอื่นต่อนะเพื่อน <laughs> เดี๋ยวเราจะกลับไปดูรถเต็มของเรานะครับ โอเค ตอนนี้ผมก็ <laughs> ได้คืนรถพี่เหม่งแล้วนะครับ เดี๋ยวจะเอาออกไปนะครับ ข้างนอกนะครับ เพื่อไปลองรถคันที่แต่งมาแล้วนะครับ นี่ครับผมเป็นตัว Roadster นะครับ คือเปิดหลังคาหรือไม่เปิดหลังคาไม่มีความต่างนะครับ นี่ครับผม เห็นไหมครับ ดูครับโหลดจะต่ำมากนะครับ ติดเลยนะครับ ติดล้อเลยนะครับ อันนี้คือไม่ได้ไปยิงโหลดมานะเพื่อนๆคือเป็นที่แต่ง suspension ตันมาเลยนะครับ จาก ทางโรงงานเลยนะครับผมข้างล่างนะครับ part ก็แต่งมาด้วยนะครับ ประมาณนี้นะครับผมรถ speed เนี่ยจะเห็นเลยนะครับว่าพุ่งขึ้นมากนะครับ การเลี้ยวนะครับจะดีขึ้นกว่าตอนเดิมๆนิดนึงนะครับ แล้วก็แต่ว่ารถยังความสะบัดเนี่ยก็สะบัดพอๆเดิมของเดิมเลยนะครับ แต่ top speed เนี่ยคือมาแรงขึ้นนั่นเองนะเพื่อน top speed คันนี้คือแรงมากนะครับผมบอกก่อนนะครับ C8 นี่คือแรงมากนะครับ อาจจะ top 10 ด้วยมั้งเพื่อนๆผมอันนี้ผม ก็ไม่ได้ชัวร์นะ แต่ผมคิดว่าแรงมากความรู้สึกผมนะ ที่แบบเอาไปลองแข่งกับหลายๆคันในคลาสเดียวกันนะครับ คันนี้เห็นหน้าตาอย่างนี้คือคันนี้ไม่ใช่ class super นะครับเพื่อนๆคันนี้คือ class sport ครับผม เดี๋ยววันนี้ผมลองเอาไปลองกับ class sport คันอื่นๆด้วย ดูซิว่าคันนี้มันจะเป็นยังไงนะครับ แล้วก็จะแรงสมคำแบบที่ผมบอกหรือเปล่านะครับ คันนี้เวลาแต่งออกไปแล้วผมให้9เต็ม10เช่นกันนะเหมือนกับตอนที่ยังไม่แต่งเลยนะครับเพราะว่าสวยมากรูปทรงทำมาได้ค่อนข้างดีนะครับเหมือนของจริงมากแล้วก็มาแล้วก็เป็นรถที่มาในยุคหลังๆนะครับมันก็เลยทำแบบไม่ได้แบบว่าไปผสมกับคันนั้นคันนี้มั่วซั่วนะครับผมเป็นแบบค่อนข้างเจาะจงเลยนะครับว่าค่อนข้างเหมือน C8 เด๊ะๆนะครับผมโอเคป้าผมเดี๋ยวผมพาไปลองกับรถสปอร์ตคันอื่นๆด้วยว่ามันจะเป็นยังไงนะผมแล้วมันจะเฟี้ยวแค่ไหนนะครับโอเคลุยเลย
อ่า
เฮ้ยแล้ว BGT มันแรงยังวะ
แอตตัน
เฮ้ยทำไมไอ้นี่ก็แรงวะ
เฮ้ยรถได้บูมาว่ะรถได้บูมาว่ะ
ทำไมรถผมอืดจังอะ
ไปได้เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยไปได้เอ้ย
รถได้บูแม่งมาว่ะ
เอ้ยไปได้เอ้ย
เฮ้ยทำไมรถผม
เฮ้ยไม่ได้เอ้ยปอร์เช่เอ้ยผมโดนจะโดนปอร์เช่นำ
เอ้ยทำไมรถผมโดนวะ
พี่ผมโดนปอร์เช่นำพี่ปอร์เช่เลย
ไอ้เหี้ยรถไอ้สาคือไม่ไหวอ่ะ
เออ
พี่ปอร์เช่ได้ไปพี่ปอร์เช่ได้ที่หนึ่ง
เฮ้ย เอ้ยกูโดนแอตตันมาตินกับ
เฮ้ยปอร์เช่แม่
แอตตันมาตินแบบหลัก
งแรงว่ะ
เออใช่
แสนอะโดนหลักแสนอะเฮ้ย
โดนหลักแสน
โดนโดนคันแสนกินว่ะ
เอ้ยเอาใหม่เอาใหม่ผมว่าอาจจะมีอุบิเหตุ
ไอ้เหี้ยราคา 200,000 หรือ300,000เอง
เฮ้ยปอร์เช่ได้อะพี่
เป็กบาร์เป็กบาร์
ปอร์เช่ที่หนึ่งอันนี้ spacebar ตอนออกตัวเนาะ
ต้องลองดูเผื่อมันออกตัวเมื่อกี้เผื่อออกตัวเร็วไปนิดนึง
เป็กบาร์เป็กบาร์ โอเคระเบิด ดู
หมุนล้อหมุนล้อหมุนล้อ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกระตุกกระตุก
ไอ้เหี้ยเกือบออกก่อนก็มันระเบิดมันไม่ระเบิดสักทีอ่ะ
เอ้ยทำไมโดนวะ
แรงไปว่ะ
ไอ้เหี้ย R34
เออบทเลยได้แรงต้น
อาตำสอง
เอาไปเก็บไปเหี้ย
อาตำสอง
แพ้ยันปอร์เช่อะ
อาตำสองแรง
R34 เอาไปเก็บอ่ะ
โอ้โหแพ้ยันปอร์เช่ C8 กู
สามี
เฮ้ยผม
เฮ้ย
สา
แต่งมาไม่เต็มเปล่าวะ
มีด่านจ็อบแบบทางตรงอย่างเดียวป่ะที่เขาวัดความเร็วในด่าน
พี่ พี่สาวลองไปเช็คของแต่งไหมว่าไง
ในจ็อบอะ
ไม่ได้ทำมา
เฮ้ยแต่เฟอร์รารี่โรม่าแรงไปว่ะพี่โคตรเดิน
เออ
เอ้ยมันแรงเอ้ยมันแรงมันแรงอยู่แล้วตอนนั้นอ่ะ
มันดีถึง เออใช่แต่มันถึงมันจะสองแรงไป
แหมพวกรถยุโรปอ่ะมันไอ้นี่เว้ยมันเพราะว่าความแรงมันเวอร์ไปถ้าจะวัดจริงๆเอาแต่พวกโซนยุโรปมาวัดอะไม่อย่าเอา JDM มาวัดเลย
เฮ้ยแต่รถมันราคาใกล้เคียงกันไง
แม่ง แม่งมันคนละไอ้นี่เลยอะคนละเรื่องกันเลยอะ
ใช่แต่
มีของบูมาแพงสุดละ
ขอใช่ของไอ้บูมอะของไอ้บูมเอาจริงแม่งไม่เหมือนไอ้นี่ด้วยเหมือนซุปเปอร์คาร์ได้ใช้ได้ซ้ำ
ใช่
มันเป็นเฟอร์รารี่โรม่าไง
เฟอร์รา
เออแม่ง
ไอ้
รี่อะ
ไม่น่าเป็นสปอร์ตด้วยซ้ำ
รอบนี้ฟรีล้อเลยรอบนี้ฟรีล้อ อุ้ยC8แพ้โอ้โหจะดุดเลย
ไป
แต่งมาหรือเปล่าวะเนี่ย
เออพี่แต่งเต็มปะเนี่ย
เออเดี๋ยวน้องมาเช็คดูหรือว่าอาจจะเกี่ยวกับแม็กว่าวะมันเกี่ยวไหมวะแม็กเดิมอะ
โอ้ยโทษโทษโทษ
โอ้ย ไม่ใส่นี่มาใส่ไอ้ high-end มา
ใส่แม็กเดิมไงแม็กเดิมมันสวย
โอ้ย โอ้ยรอบนี้มันจะโดนว่ะเอ้ยรอบนี้มันจะโดน
ไม่โดนแต่ว่าไอ้ปอร์เช่มันก็มาหลังเหมือนเดิมเนี่ยเห็นไหม
อ่า เออ
เน้นเข้าร่วมนะเน้นเข้ารอบ
โอ้ปอร์เช่ แม่งแรงปลายจัดว่ะ
หนึ่งเข้าร่วมไม่ได้เข้ารอบ
เออใช่
เอ้ยแต่ Honda Civic ก็ยังสู้ GTR ไหวนะเว้ย
เออใช่
แรงกว่า GTR อีก
แต่ GTR ไม่ไหวอะ
ดีครับพี่
ใช่ ๆ ๆ
วารุณ
แต่ปกติเวลาลงสนามอะเวลาลงสนามจริงนี่ GTR มันแดกหมดเลย
เออสนามตรง
อันนี้เรา
GTA อยู่โอ้ไม่ใช่
สนามจริง
อันนี้ออกตัวแบบอะไรอะ ออกตัวแบบ
มาเดี๋ยวอันนี้ออกตัวตรงนี้ว่ะแล้วไปอู่ข้างบนติ๊กอู่ข้างบนเลยเดี๋ยวไปเจออู่ข้างบนเลยดูดิว่าอยาก
อีกจะเอา GTR
ได้เลย
ดูยาวเลยรอบเนี้ย
ได้เลย
แล้วรถขับหน้าด้วย
ที่เดิมเลยเหรอแม่งไปทางซ้ายบนแน่เลย
ขอบคุณ
งั้นขอบ
เออทางเดินไปนะตาม
อ๋ออยู่ไกล ๆ
GPS ไปเลยนะตาม GPS นะ
เหมือนกับวันนั้นเลยใช่ไหมเหมือนกับวันนั้นเลย
โอเค โดนระเบิดโดนระเบิดมาทาง GPS เลย ไม่น่าเชื่อ C8 โดน Rapid GT
หืม โดนแค่แลบ
หรือว่าผมแต่งมาไม่เต็มก็ไม่รู้อะผมก็ไม่ได้
ผิด
เออพี่แต่งเต็มวะเนี่ย
ไปดูอะ
<chuckles>
พี่จะได้ไปเช็คของแต่งตอนนี้แหละตอนไปอุบลน่ะจะได้ไปเช็คของแต่งตอนไปอุบลนั่นแหละ
เออ
โอ้ย
โอ้โห
โอ้
ใช่ไหมล่ะ
โอ้โหโบ
อ้า
<laughs> คุณสาปีนแล้ว
เลย
ฉันเป็นคนอุบลอุบลอุบล
โอ้โฮ
โอ้โหชิบหาย รถหรือกระดาษวะน่ะปลิวโคตรง่ายเลย เอา เอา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 
โตโตโต
เอาเอาเอา ชิบหายข้างหลังนี่แม่ง
หรือว่าคันนี้มันไหลปลายวะ
ข้างหลังนี่แม่งเหมือนแบบ
อ้า
ลาก่อนนะครับ
ไหลปลายเปล่าวะ โอ้ย เสียความเร็วเลย
ชอบว่ะ นี้คันนี้แม่งขับดี
ขับดีอยู่แล้ว
น้ำหนักรถมันก็ไม่ได้เบาเกินไปด้วย
ไอ้ตันขับสี่อะส่วนใหญ่อะ
จริงๆแอตตันกับทุกตัวแม่งขับดีหมดอะ
ตัน แต่เสียดาย
ยกเว้นตัวแวนเทจมั้ง
ไอ้เหี้ยเป็นคันเดียวที่ซื้อเกิน10รอบไอ้คันเนี้ยเพราะว่าซื้อขายซื้อขายอยู่นั่นแหละก่อนที่มันจะเอาออกอะ
แวนเทจมันไม่ค่อยนะ
ราคามันถูกไงซื้อขายซื้อขายซื้อขายเบื่อขายขาย
ราคาถูกแต่แม่งของดี
ซื้อกินได้ไหมล่ะ
ไอ้พวกรถถูกๆกับแม่งดี
เออ
คือคิดนะ
ซื้อขายไม่พักไอ้คันเนี้ย
เฮ้ยตอนนี้ผมโดนซีวิกนำ
ข้างหลังเมื่อกี้ที่สามมันนำห่างพอแล้วป่ะแม่งซัดกันอยู่ข้างหลังเมื่อกี้นี่
พี่ไปก่อนนะเอ็ม
ไอ้แจ๊บรถแม่งปลิวเป็นกระดาษเลย
มันที่ทำมาจากเครื่องบินนะ <chuckles>
เฮ้ยตามC8ไม่ทันแล้วมั้งเนี่ย
ไม่ทันไกลไกลไกลเกิน
ใครไว้หน้าติดตะใครไว้หน้าตามหลังมา
ไอ้เกิน พี่ออฟเนี่ย พี่ออฟมาตามหลังพี่
เฮ้ยเดี๋ยวชะลอดีกว่าวะ
ไอ้เหี้ยกว่าจะหลุดไอ้พวกข้างหลังเมื่อกี้ไม่ได้โห แม่งซัดกันเองอะดิข้างหลัง
เดี๋ยว นี่ไงเดี๋ยวชะลอเลยอยากรู้เหมือนกัน
ใส่ล้อ high-end มาเกาะถนนดีจัดไว้อะ
ก่อนหมดร้อยเอ็น
ล้ออื่นมันเท่กว่า high-end อีกแต่ว่า high-end แม่งเสือกเกาะถนนดี
ใช่เหรอ
แต่ของผมมาใส่ของผมเฟอร์รารี่โรมาใส่ล้อเดิมมา พอล้อเดิมมันที่
เฟอร์รารี่ฉลามได้ปะไม่เอาโลมาได้ปะ
อ่า
อือฮึ
อืม
ไปแล้ว
เฟอร์รารี่ปาวานเนี่ย เฟอร์รารี่วาน
จะรั่วเลยวันนั้นพี่ออฟโชว์ขับเลนสวนเดี๋ยวแม่งชนเองอะ
เฮ้ย
เออโชว์ไม่ทันไรชนเองแล้ว
<laughs> ไม่คือ รอบนั้นอะที่ตัดออกซ้ายเพราะว่าขวารถแม่งเยอะเกิน
เออ เออ
แล้วแบบเวลาแข่งกันทีไรนะเว้ย
โชว์ขับเลนสวน
คือ แม่งซัดแบบ คนขับคนแรกอะมันชอบซัดรถ ABC คาไว้แล้ว ABC แม่งก็กลับตัวไม่ได้แม่งก็จอดอยู่อย่างนั้นอะ
อุ้ยซีวิกแซงรถพวกรถยุโรปเหรอเฮ้ยเวอร์น่า
รอบยาวเหรอ
ใช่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 เอ็มอยู่หลังผมนะแต่ว่าเอ็มยังแซง
เฮ้ย C8 กินว่ะรอบปลายอ่ะดูดิแล้ว
ได้
ทำไม C8 มันแรงจังวะ
PGT สู้ไม่ได้ รอบปลายสู้ไม่ได้โอ้เสียแล้วชัดแล้ว C8 แม่งแรงรอบปลายถ้าแค่ในหนึ่ง
แล้วแอดบูมไว้กันนะ
ถ้าแบบประมาณ 1/4ไม้แบบในสนาม
ได้ได้ได้แอดมาเลยพี่
นึกว่า
บินแม่งน่าจะ
ใช้ของเนี่ยโคตรพุ่งเลย กินหาย
พุ่งรอบปลาย
พุ่งแล้ว
แสดงว่าสนามบินแม่งไม่พอ
C8 ไหลยาวเกิน
สนามบินไม่พอความเร็ว
ชัดแล้ว ดูดิ ทิ้งห่างด้วย
ผมมีด่านอยู่นะด่านทางตรง
ต้องเล่นด่านทางตรงที่เป็นแบบเป็นจ็อบอะมันถึงจะรู้ความเร็วรถ
มัน ไม่แบบมันไม่เสมอไปเพราะว่า รถบางคันใช่ไหมใน free mode โคตรแรงเลยแต่ในสนามโคตรกากเข้าใจปะเหมือนวีวิวอะ วีวิวใน free mode โคตรกากเลยนะเว้ย สู้ XO ไม่ได้ด้วยซ้ำอะแต่ตอนในฟรีเอ้ยไม่ใช่ในสนามอะแต่ถ้าใน
แต่ ในสนามมันกินนะ
free mode นี่คือ XO นี่แดกฝุ่นเลยนะเว้ย
มันขึ้นอะไรสีเหลืองเหลือง
แต่งดูดิ
อะไรฟาร์มฟาร์มวะ
โอเคครับผมก็เป็นไงกันบ้างครับเพื่อนๆสำหรับวันนี้ C8 นะครับก็ชัดๆเลยนะเพื่อนก็คือ1/4ไม้อย่างเช่นพวก ตามสนามบินนะครับผมมันไม่พอนะครับมัน พูดยังไงดีคือรถมันไหลปลายครับเพื่อนๆต้องรอบปลายอย่างเดียวนะครับต้องรอบไกลๆเลยนะครับถึงจะเห็นความต่างของตัวเจ้า C8 นะครับคือแรงจริงนะครับผมถ้าเทียบกับรถที่เอามาลอง test กันวันนี้นะครับแต่จริงๆอ่ะถ้าขี่จริงๆผมคิดว่าน่าจะสู้ตัวนี้ไม่ได้นะเพื่อนStinger TT นะเพื่อนน่าจะสู้ไอ้นี่ไม่ได้ครับ Ferrari Roma ไม่ได้นะครับผมว่านะเดานะครับน่าจะสู้ไม่ได้นะครับแต่คันอื่นนะครับผมก็ชัวร์ๆนะครับ C8 น่าจะกินอยู่แล้วนะครับเพราะว่าแรงมากนะครับแต่ว่าไหลปลายไปหน่อยนะผมว่านะไหลปลายใช้ระยะทางเยอะเกินไปนะครับก็อาจจะเป็นผลเสียตรงนั้นแต่ว่าเพื่อนๆรับได้ไหมก็ลองไปพิจารณากันดูนะครับแล้วก็ลองซื้อกันดูเพราะว่าในสัปดาห์นี้ก็ยังมีการลดราคากันอยู่นั่นเองนะเพื่อนโอเคครับผมก็ถ้าชื่นชอบอย่าลืมฝากไลค์และ subscribe ผมด้วยนะครับเจอกันใหม่ครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ